โอ้ อะไรวะ ติดอยู่พี่น้อง ห้องก็ติดพร้อม ตกใจ <laughs> ของได้ของ ตัวใหญ่อยู่ ตัวเอฟเลย ตัวเอฟเลย นี่ เลี้ยงขาดว่าต้องเว้าถึงเลยครับ บ่ขาดว่าที่นี่ มันก็สิติดพร้อม สวัสดีครับพี่น้องครับ กับวิถี Channel มาหาใส่เบ็ดเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ใส่เบ็ดโฟม เหยื่อ เคียงในไก่ ตับไก่ สดๆ พวกตับไตไส้พุงไก่เด้อครับพี่น้อง ไปยามยามจังมายามนำกันนะครับ เบ็ดใหม่ เบ็ดส่งตรงจากกทม.นานๆเฮ็ดสายลีดพี่น้อง สายลีด60 ปอนด์ เป็นอย่างจังเป็นสายลีดดีครับ ใส่แถวๆนี้ เบ็ดขาด เบ็ดหลุด เบ็ดหัก เบ็ดเสียสนั่นหวั่นไหวพี่น้อง ก็ปลาไหลนั่นแหละครับ มันหลาย ปลากระสงปลาหยังปลากระหลายพี่น้องแถวๆนี้ ปะยามยามจังมาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ โอ้ย เขารู้ผิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> ได้เวลายามเบ็ดตอนเช้าแล้วเด้อครับ ไปเบิ่งนำกันครับ นี่ละเบิ่งนี่ละ โอ้โห เบิ่งที่ละพี่น้องแนวใด หอย <laughs> โอ้ย หอยเบลเลอร์ เอาประเดิมด้วยบักหอย หอยยักษ์ เอาต้นตัวขันว่ามากินเบ็ดกัน โอ้ยแนวประเดิมแม่ ลากเข้าไปอยู่ครับเจ้าที่ติดว่าท่านละแต่เลี้ยงขาดนี่ครับ ขาดยากก็สุเทีย เบ็ดไม้แล้วก็สายหลีดพี่น้อง เรื่องขาดนี่จะขาดยากอยู่ โอ้ อะไรวะ ติดอยู่พี่น้องห้องก็ติดพร้อม ตกใจ <laughs> ของได้ของ เพิ่งจะติดพี่น้องเพิ่งจะติด พี่ ตัวใหญ่อยู่ ตัวเอฟเลยตัวเอฟเลย นี่ เลี้ยงขาดว่าต้องเราถึงเลยครับเพราะขาดปะที่นี่ มันก็สิติดพร้อม อุ้ยเอาอย่างไรสักหน่อยเดี๋ยวผม เก็บก่อนเด้อครับ พี่น้อง ถูกเอฟเลย คันนี้ตายอยู่ เพิ่งกินแต่ตอนเช้านี่คือไงวะ นี่ หลังได้หอยใหญ่ก็ต้องได้ปลาไหลใหญ่ละแม่ ชืบ หอยใหญ่ปลาไหลใหญ่ ยามมาได้สักพักแล้วนะครับหลังที่หาที่หกละ อุ้ย เห็นตัวพร้อม ตัวนี้เป็นไดพี่น้อง โอ้ ตัวบักใหญ่หนึ่ง ป๊าด พี่น้อง ตายไปนี่ พี่ เอ้ย ของใหญ่อีกแล้ว นี่ บ่มีหลุดครับ ยังก็บ่มีขาดสันดอก เลี้ยงหลุดก็หลุดอยู่ แต่เลี้ยงขาดนี่ เรื่องขาดนี้บ่มีขาด พี่น้อง ของใหญ่ก็บ่ขาด บัดทีนี้ ของก็กิน ปื๊ด ตัวนี้แหม พี่น้อง ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ ใหญ่กว่าว่างหัน ใส่ทุกเทื่อนี่แบบขาดนะพี่น้อง ขอเก็บแป๊บนึงเด้อครับ ไปต่อครับผม โอ้ ดอกบัวนี่แหม งามคักแท้ ใหญ่คักแท้พี่น้อง นี่ ดอกสวย แล้ววันนี้เราบ่ได้มาเก็บดอกบัว เรามาดูอันนี้ครับ เบ็ดของเรากัน ว่าอยู่ ดึงไปอยู่ครับ ถอดได้อยู่ติ เอา ดึงอยู่ ดึงอยู่ บ่ติดบ่อยู่ สายตึงอยู่ ตึงอยู่พี่น้อง โอ้ อยู่อยู่พี่น้อง อยู่อยู่ สายตึง สายตึง มื้อนี้ของใหญ่อยู่เด้อครับมื้อนี้ มีแต่โตงามๆ สายตึง สายตึง อยู่อยู่ ตัวนี้อาจจะติดแต่เมื่อคืนนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่งเด้อครับ ไปต่อครับ เก็บเรียบร้อยแล้ว โอ้ มันมีบั้งลั่นหน้าออดอยู่ เลยบ่ได้ใส่ โอเค ไปต่อ ลืมฮอดหม่องใส่เจ้าของ <coughs> ยังว่าใกล้สิเบิดแล้วครับ ผลงานมื้อนี้ครับผม อู้ย ปลาไหลใหญ่สอง ตัวงามๆอีกหนึ่ง หอยใหญ่อีกหนึ่ง <laughs> หอยกินเหมือนเบ็ด นี่พี่น้องผลงาน เข้าท่าเด้ครับมื้อนี้ ถือว่าโอเค สำหรับการใส่เบ็ดปลาไหลล้วนๆเลย ว่าจะมีปลากระสงนำ บ่มีเลย ไป สวัสดีครับ กับวิถี Channel เรียบร้อยครับ สำหรับการใส่เบ็ดมื้อนี้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมด้วยครับ หาอยู่หากินมื้อนี้ โอ้ ได้การอยู่ เหยื่อเครื่องในไก่ ส่วนมากก็เป็นตับล่ะครับ ตับปอด ตับไตไส้พุง ถือว่าโอเคพี่น้องครับ